สวัสดีครับ ผมไปสไนเปอร์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ มาย้ำเกี่ยวกับ รูปทรงในวงแขน ของพระสมเด็จนะครับ ผมพยายามย้ำอยู่หลายๆคลิปนะครับว่า ถ้าเราจะดูพิมพ์เนี่ย ห้ามดูที่วงแขนนะครับหรือว่ารูปร่างนะครับ เพราะว่า เขาถูก ตราครุฑเนี่ยตีลงไปเป็นแท่งเหล็กเนี่ยตีลงไปประทับที่หน้าอกพระนะ มันทำให้ รูปร่างของพระเนี่ยบิดเบี้ยวไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะดูที่รูปร่างไม่ได้นะครับ เคยสังเกตเห็นไหมครับ พระ บางองค์พิมพ์เดียวกันเลย แต่ทำไมรูปร่างพระเหมือนกัน มันเกิดจากตราครุฑนะครับเขาตีประทับลงไปที่หน้าอกพระนะครับทำให้พระนั้นผิดรูปผิดร่างไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผมพยายามบอกว่า เห็นไหมฮะ รูปทรงเนี่ยเขาเหมือนกันนะครับ แต่อะไรที่ทำให้ เอวพระถึงได้เป็นวง ถึงได้เป็น ตัววีอย่างนี้ฮะมันเป็นตราครุฑประทับลงไปนะครับผมย้ำอยู่ตลอดนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆนั้นหลงทางนะครับ ถ้าใครเขาแนะนำให้เราดูที่รูปร่างพระเนี่ย คิดก่อนนะครับให้เราคิดวิเคราะห์ให้ดีก่อนนะครับ ผมไม่อยากให้ไปในทางที่ผิดนะ ดูฮะ อย่าง พระสององค์นี้เป็นร้อยปีนะครับ เป็นร้อยปี ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับเห็นไหมฮะ พิมพ์เดียวกันทรงเดียวกันเห็นไหมครับ แต่ดูครับ เห็นไหมฮะ เห็นบริเวณแขนไหมครับ เห็นไหมแขนเขาไม่เหมือนกัน ซอกแขนเขาไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเขาโดนตาคุดตีลงไปเนี่ย คนเนี้ยเขาตีคุดเบี้ยวเห็นไหมฮะเบี้ยวมาทางนี้ เห็นไหมครับ มันเลยทำให้ เนี่ยท่อนแขนซ้ายเนี่ยเบี้ยวหลุดเลยเห็นไหมครับ แทบจะขาดเลยเห็นไหมส่วนองค์นี้เป็นไงครับพอตีตรงๆ ตีสวย ตั้งใจตีเห็นไหมฮะ เขาก็ตรงสวยเห็นไหมครับ ถึงที่บอกว่า ตรงบริเวณหน้าอกเนี่ยเขามี โค้ดตาคุดนะครับเป็นแท่งเหล็กสามเหลี่ยมนะครับเล็กๆนะครับตีลงไปนะครับ หลังจากที่กดพิมพ์พระเสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูบริเวณเนี้ยดูองค์พระเนี่ยเรางงแน่ครับ เพราะเขาตีเอียงซ้ายเอียงขวาตี ขึ้นตีลง ตีหันทางซ้ายมั่งหันทางขวามั่ง เพราะฉะนั้นถึงถึงผมถึงได้บอกว่าเวลาที่ดูนะครับ ให้เราดูที่บริเวณนี้ครับ นี่บริเวณเนี่ยซุ้มเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ให้ดูบริเวณซุ้มนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ถูกกระทำเห็นไหมฮะ บริเวณหน้าอกพระเนี่ยก็ถูกกระทำ ถูกปีกคุดเห็นปีกคุดไหมครับเนี่ย เนี่ย ปีกคุดเนี่ย ตีเบี้ยวเลยเห็นไหมครับนี่ปีกคุดก็ลงไป นี่บล็อกบล็อกบล็อกคุดเป็นโค้ดนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าดูที่องค์พระเนี่ยเพื่อนๆหลงแน่ครับดูที่ขอบซุ้มนะครับก็ดูที่ขอบตัดนะครับ แล้วก็ผมสังเกตเห็นเนี่ย เห็นไหมพระ เก้าองค์แต่ละองค์ ขอบกระจกเนี่ยเขาไม่มีเลยนะครับ มันเป็นลักษณะของ กรอบบังคับพิมพ์นะครับ ไม่ไม่ได้ใช้มีดตัด ไม่ได้ใช้ ตอกตัดนะครับ ผมไม่รู้ว่า ท่านที่บอกว่าตอกตัดเนี่ย อาจจะเห็นว่าขอบพระเนี่ยเป็นลายลายนะครับ แตก คล้ายๆเสี้ยนตอกนะครับก็เลยสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราก็พูดไปตามที่เราเห็นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่า อ่าด้านข้างนั้นเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังเขานะครับมันเป็นพิมพ์พุทธศิลป์เป็นลายพุทธศิลป์นะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับวัดระฆังเขานะครับไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับ บางคนพอตัดขอบมาไม่เหมือนวัดระฆังก็ ไม่ตัดเลยปล่อยปีกเขาเรียกว่าปล่อยปีกไว้อย่างนั้นเลยเพราะว่าตัวเองทำ ทำขอบ เลียนแบบวัดระฆังไม่ได้ก็ไม่ตัดเลยอะไรประมาณเนี้ยผมสังเกตดูนะ แล้วก็ เราฟังเราไม่ผิดนะครับเราฟังแล้วเราต้องวิเคราะห์ถึงหลักความเป็นไปได้ถึงหลักความเป็นจริงนะครับว่า มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ถามว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อนย้อนหลังไปนั่นน่ะ เขามีปืนมีมีดแล้วนะครับ เขาหล่อพระได้เป็นองค์ก่อสร้างนู่นนี่นั่น ได้ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับ ถามว่าถ้าให้ผมมานั่งเอาตอกตัด พระอยู่เนี่ย ผมไม่ทันกินแน่ครับ ถูกไหมฮะ สิ่งที่ผมพูดอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ แต่ให้วิเคราะห์ตามไปนะครับ แล้วดูครับ ถามว่าถ้าใช้คน ว่าเขาบอกว่าใช้คนเนี่ยตอกตัดใช้ตอกตัดคนดูครับ เขาชิดซุ้มนะครับด้านซ้ายนะครับทุกองค์เลยนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ มันเป็นลักษณะของการบังคับพิมพ์นะครับ เนี่ย ดูครับ แล้วก็เราอยากรู้ว่าเราพระเราพิมพ์ไหนเนี่ยให้เราดูกรอบครับเนี่ย ถ้ากรอบเราชิดอย่างเงี้ย กับซุ้มเนี่ย ซุ้มเราเหมือนกันเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยก็คือว่าพิมพ์เดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงจะบอกว่า ให้เราวิเคราะห์นะครับเราฟังมาได้แต่ว่าให้เราวิเคราะห์ตามด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเชื่อเลยนะ ถามว่าถ้าเป็นเราอ่ะเขาบอกเขาให้เราใช้ตอกตัดใช่ไหมครับ แล้วเราจะตัดให้ชิดซุ้มทำไมครับให้ให้ไม่สวยทำไมครับ เราก็ขยับก็ได้เนี่ยครับขยับแล้วก็ตัด ถูกไหมครับทำไมต้องมาชิดซ้าย ชิดซ้าย ชิดซ้ายทุกองค์เลย เห็นไหมครับมันเป็นการบังคับครับคล้ายๆเหมือนก็ มันเป็นการแกะพิมพ์ขยื่นมาใหม่หรือไม่ก็บล็อกขยื่นนะผมไม่แน่ใจนะ บล็อกอาจจะขยื่นหรือไม่ก็แกะพิมพ์ขยับมาใหม่นะครับ พิมพ์อาจจะเริ่มไม่สวยหรือว่าอะไรอาจจะแกะพิมพ์นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ สันนิษฐานได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับก็ยังไงผมฝากไว้สองเรื่องนะครับเกี่ยวกับ ในวงแขนหรือว่าในองค์พระนะครับเราจะดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาตีคุดลงไปเนี่ยมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาเราไม่สามารถที่จะดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะหลงทางนะครับ แล้วก็สองเนี่ยลักษณะของขอบเนี่ยมันเป็นบล็อกบังคับพิมพ์ เขามี แผ่นพิมพ์นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ประกบติดกันนะครับแล้วกด ลงไปนะครับ ประกบด้วยบล็อกข้างบนอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดันดันตูดขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ของพระเอาองค์พระเนี่ย ก็จะเอ็นเอ็นลงไปข้างล่างหน่อยนะเพราะเขาดันขึ้นมาครับเขาดันตูดข้างหลังขึ้นมา บริเวณขอบบล็อกสำเร็จตรงนี้เขาจะ ลูดขอบไป ส่วนลายพุทธศิลป์ด้านข้างเนี่ยครับก็ยังมีอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเป็นบล็อกเป็นลายอยู่แล้ว ไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับก็ผมฝากไว้สองเรื่องนะครับประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ลองเอาไปคิดวิเคราะห์ดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ